สวัสดีครับ อยู่กับช่อง WitRacing เหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้สิ่งที่เห็นอยู่ก็คือ R1 นะครับ ปี 2017 นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของรถเขาครับ เขานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขากำลังแอคท่าเพื่อจะเข้ากล้องอยู่ คุณชื่ออะไรครับ
นอแตด
<laughs> เขาชื่อวาเลนติโนสนะครับ ตามเดี๋ยวผมจะให้ดูรถเขาก่อนนะครับ
สุดยอดเลยฮะ
โดยรอบนะครับผม ปี 2015 นะครับโฉมนี้ เฮ้ย ปี 2017 พูดผิด นี่นะครับ ชื่อเขาวาเลนติโนส ซีแซบนะครับ จากกลุ่ม CZAP นี่ก็คือร้าน CZAP ของเรานะครับ เราก็นั่งอยู่ตรงนี้ คุณนนท์เขาบอกเขาเขินนะเขาไม่อยากจะมายืนรีวิวนะครับ ว่าเขามีของแต่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่า สิ่งแรกเลยที่เด่นเป็นสง่าชิลนะครับ อันนี้ประมาณเท่าไหร่นะ
ชิวประหลาดนะ
ตอนนี้ชิลประหลอดทุย ชิลประหลอดถูกแล้วนะครับ อันนี้ประมาณสัก 20,000 กว่าบาทนะครับ
700 750
ชิลนี้อ๋อ700 700ผมพูดผิด
750ครับ
ไฟเลี้ยวในตัวอุดกระจกแล้วก็มีไฟเลี้ยวนี้กี่บาท
อันนั้น 100 ครับ
เท่าไหร่นะครับ
ซื้อมา100แถมอีกข้างหนึ่ง
อ๋อซื้อ100ครับ ต้องซื้อ100นะครับ แถมข้างหนึ่ง ซื้อคู่ไม่ขาย
ซื้อคู่ไม่ขายต้องขายข้างเดียว
แต่ซื้อ อ๋อ ขายข้างเดียวนะครับ
ซื้อ1แถม1
ซื้อ <laughs> 1แถม1นะครับ นี่นะฮะ มือคลัตช์นะครับ
มือคาดครับ
TWM
GWM
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ได้นะครับ
อันนี้อยู่ที่200เขาแล้วเขาแถมสายมาด้วย
อ๋อซื้อสายอย่างเดียวไม่ขาย ต้องซื้อคลัตช์
ซื้อสายอย่างเดียวไม่ขาย
อ๋อ ก็แปลกเหมือนกันนะร้านเหี้ยอะไรมาขายอย่างนั้น
รีวิวแบบนอแตด
<laughs> ที่เห็นเขาใส่หน้ากากนี้ไม่ใช่ว่าเขาออกกำลังกายหนักอะไรหน่วงอะไรนะครับ ดีว่าช่วงนี้เป็นโคโรนาออทิส
เมียไม่ออกจากบ้านครับเมียบอกว่าข้างนอกเนี่ยมันมีโค
โควิด
โยตี้
<laughs> นี่ครับกันล้มตัวนี้จัดมาเท่าไหร่ครับ Evotech เนี่ย
หน้ากลางหลังก็เอาแต่กะหน้าไม่ได้ใส่หน้าหายไปไหนไม่รู้
อ๋อหน้าไม่ใส่นะ
โดนพ่นวะ
<laughs> ว้าย
เออว่ะ เฮ้ยกระล้มหน้าหายเนี่ย
เอาเพิ่งเห็นนั่นแหละกันน้ำลม สุดยอดจริงๆนะ ต่อมาครับเกียร์โยงผมเห็นเกียร์โยงนี่เท่าไหร่ครับ
เกียร์โยงเนี่ย 6,500 ฮะ
6,500 นะครับของ RS
RSV มีอะไรเปลี่ยน
ทุกชิ้นนะครับ แข็งด้วย แน่นอน
แข็งอยู่แล้วครับเจ้าของรถก็แข็ง
เกียร์โยง
กลวยฮะ
<laughs> นี่แหละครับนี่ผมเห็น Kevlar ตัวนี้
ตัวนี้
ครอบเบาะท้าย
ก็บอกนี่500เซนเจนเอ้ยไม่500ดิ600เซนเจน
600นะครับ600เซนเจน สวยนะครับสวยผมว่าจะขโมยอยู่ผมไม่ซื้อนะครับผมขโมยอย่างเดียว มาดูที่ Spoon เหมือน Spoon นี้เท่าไหร่ฮะ
สปูนนี่ก็ ติดมากับรถครับไปขโมยเข้ามาขโมยคันที่อยู่ข้างๆ
ว่าของกูหายไปอันหนึ่ง <laughs> สีนี้แหละ กูชัวร์เลย ท่อครับผมเห็นท่อ Akrapovic อันนี้ท่อแท้นะครับที่เป็นรอยเนี่ยคือ วันนั้นเขาไปเยี่ยว
ไปแถ
แล้วเขาปวดเยี่ยวมากเขาควักออกมาเร็วกันสะบัดไปโดนนะครับก็เลยแฉลบไปนิดนึงมันก็เลยเป็นรอยช่างมันนะครับ
สะบัดไปโดน นี่คุย คนหรือคุยมา
<laughs> อันนี้เท่าไหร่ครับจัดมาเท่าไหร่ปลายนี้
จัดมา30,000ตอนนั้นมันอยู่ที่38,500นะถ้าจำไม่ผิด
38,500นะครับตอนนั้นตัวนี้จะเป็นตัวปากโตนะครับใช่ไหมปากโต
วายอีก 30,000 ใช่ครับ
ไม่มีแบบ Euro 4เนาะ
ไม่มีครับไม่มี
ก็อันนี้มันจะมีนะดูของผมมันจะมีนะเนี่ย ของเขาไม่มีเอามาเต็มแล้ว Y นะครับผมเห็น Y ลุง
วาย 30,000ครับ
อัน Y ของอะไรครับ
วายของ Akrapovic ตรงรุ่นเลย
อ๋อของตรงรุ่นเลยนะครับของ R1 Y เท่าไหร่นะผม กี่หมื่นนะ
วาย 30,000นะ
30,000นะครับ ค่อนข้างที่กันล้มนี่ใช้ได้จริงนะครับลองมาแล้วนะครับผม
แถมมานะครับ
แถมมาแล้วครับลองมาแล้วใช้ได้จริงนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็สติกเกอร์นี่เป็นลายของ
สกาย VRC 46
Sky VR46 เนาะ ทีมนี้ก็ของ Valentino เนาะ CZ Valentino Rossi นะครับ นี่ ปั๊มเนี่ยปั๊ม19ก้านนั้นไปไหนฮะเนี่ยปั๊มเนี่ยตัว19
ครับ
แต่แล้วก้านนะครับ
ก้านเป็นก็ไปกับไอ้แถข้างๆฮะ ต้องเอาก้านเดิมมาใส่
ไปด้วยกันไปด้วยกันอันนี้ก็เลยไปด้วยกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะขอ ฝากถึงพี่ๆน้องๆนะครับขับ200ใช่ว่าจะปลอดภัย
เขาเช็ดพื้นอ่ะ
เข่าเช็ดพื้นใช่ว่าจะเก่ง
สุดยอดกติโบทของเขาเดี๋ยวผมขอฟังเสียงท่อได้ไหม
ฟังเสียงท่อได้
ฟังเสียงท่อนะครับ นี่ เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย เอาเดี๋ยวรอคุณวาเลนโนเขาจะฟัง
มันร้านเขามันจะ เป็นหรือเปล่า
เฮ้ยไม่มีคนหรอก นิดนึงนิดนึง
สนั่นร้านเขาเกิน
เฮ้ย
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 โอ้โห
วุ่นเสียงอะไรอ่ะสุดยอดจริงเดี๋ยวมาดูฟังเสียงท่อ Akrapovic ตัวนี้ก็เหมือนฟูไปเลยเนาะเพราะว่าคอท่อก็มาอยู่แล้วครับ
ไม่มีแคทดักครับ
ดูครับฟังเสียงเขา โอ้ เอาหน่อยเอาหน่อย ปืดๆหน่อย โอ้ คือตรงนี้มันจะดังไม่ได้นะเพราะมันเป็นที่สาธารณะเนาะ ก็เสียงต้องบอกว่า
ไป reflash ECU มาเรียบร้อยแล้วฮะ
ละคุณไปแฟดมาใช่ไหมที่ไหนบอกเขาหน่อย
ไป reflash ECU ที่ร้าน Power Speed Shop
โห ช็อปนี้เขาดังเรื่องความแรงอยู่แล้ว
สุดยอดเรื่องนี้บอกเลยว่า
เป็นยังไงบ้างครับ
กำลังมา
พอหลังจากแฟดแล้วแฟดราคาเท่าไหร่รวมไปแล้ว
ก็เบ็ดเสร็จอยู่ประมาณ คือรวมเปลี่ยนหัวเทียนด้วย4หัวเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ทำให้มันลื่นที่สุด
อ๋อ อืม อ่าฮะ
ก็อยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทครับ
อ๋อ 30,000กว่าเนาะก็อยู่ประมาณเนี้ยเนาะเป็นยังไงบ้างครับหลังจากเราแฟดแล้ว
30,000
เอาตอนที่ขับเดิมๆกับตอนที่ยัง ที่แฟดแล้วอ่ะ
มันคนละ feel เลยครับ
มันเป็นยังไงครับมันอธิบายความรู้สึกหน่อยคนจะได้รู้
คือ ก่อนที่จะ remap เนี่ย
อ่าฮะ
คือเราดึงรอบได้ตามมือปื๊ดปื๊ดแต่
อ่าฮะ
พอเราแฟดมาปั๊บ รอบมันจะเพี้ยนไปเลยทันที เพราะมันต้องการที่จะทะยานตลอดเวลา
โอ้โห
เราดึงแทบไม่ได้เลยแตะไม่ได้แตะแล้วโอ๊ยเลย
อืม อือหือแสดงว่า
มันสุดแล้ว
ติดตามมือ
มันติดตามมือเลย
ตอนนั้นคุณได้ ประมาณกี่
เราดึงแบบว่าเรายังคุมอยู่ตอนที่เรายังไม่แฟดเนี่ย
ครับ อือหือตอนนั้นได้ประมาณกี่ม้าครับตอนนั้น
มันเพิ่มขึ้นมาเป็น183แต่ร้านนี้เขาบอกว่า dyno
ใช่ใช่ครับร้าน
ม้าแข็ง10 ตัวครับ
ไดโน่ร้านเขาแข็งมากครับต้องยอมรับ
ถ้าเทียบกับร้านอื่นก็ประมาณ193 ตัว
ใช่ใช่ใช่ ถือว่า
รถ
รถคุณนี่เกือบ200แรงม้าเลยนะ
แต่คนนี่แบบว่า
อันนั้นติดแล้วครับอันนั้นดูด <laughs> แล้วมีแผนโปรแกรมอะไรครับคุณโน้ตว่าคุณจะเปลี่ยนอะไรไปอีกไหมคุณจะแต่งอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า
ก็ จะไปฟิตเครื่องครับ แล้วก็
อืม
ใส่ turbocharger
ฮะอันนี้พูดจริงพูดเล่น
พูดจริงฮะเพราะรถมันยังแรงไม่พอ
โอ้โห โอ้โหคุณจะเอาสัก
มันจะแพ้ R1 สีเทาคันนั้นไม่ได้ฮะ
โอ้โห มันเป็นศึก R1 ของกันอยู่นะครับทุกคนรู้อยู่นะครับผม เดี๋ยววันหลังผมจะรีวิว R1 สีเทาคันนั้นมาให้ ล้มมากี่ครั้งแล้วคันนั้น
คันนั้นแถวประมาณ10 ครั้งแต่เขาแพ้ผมนะครับสนาม Thailand Circuit เขายังไม่ยอมรับ
เฮ้ยไม่ยอมรับใช่ไหม
เขายังไม่ยอมรับความจริง
โค้งไหนโค้งไหนบอกเขาไป
โค้ง4
โค้งสี่นะ
แผลแทะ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 
ไหลฉีกเยอะมากเข็มร้องยังหมา สุดยอดครับก็ประมาณนี้นะครับR1ของคุณโน้ตนะครับหล่อดูดีมีสไตล์ ก็ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมในช่องนะ
ขับ200ใช่จะปลอดภัย ขับต่อไปเจอตำรวจให้เบรก เขาเช็ดพื้น ใช่ว่าจะเก่ง
สุดยอดจริง เอาที่มันเป็นสาระคนนี้ได้ไหมฮะ
ก็
ฝากถึง
ขอฝากฝังช่อง